พร้อมทำการบ้านไหมครับ
พร้อมครับ
ไม่ได้ยินเลยครับ
พร้อมครับ
อืม แล้วชื่อน้องอะไรครับเนี่ย
น้ำพุ
น้องพออูภู
น้ำพุ
อ่าทำเลยโชว์หน่อยอยากรู้ว่าสามารถทำเองได้หรือเปล่าวันนี้
หนึ่งสองสามสี่
อันนี้โจทย์ให้ทำอะไรดูก่อน
หกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
เดี๋ยวมาหมาบอกวิธีให้นะครับ
หก
ให้นับภูอย่าพึ่งก่อนภูรอแป๊บหนึ่ง อันนี้นะครับ ให้นับฝั่งนี้ก่อน แล้วเขียนตัวเลขเอาไว้ แล้วก็นับฝั่งนี้เขียนตัวเลขเอาไว้ โอเคไหม อ่า นับทีละข้างก่อน ตั้งใจเขียนสวยๆนะ อ่า เก้าบวกเจ็ด อย่าพึ่งนะ เก้าบวกเจ็ด ทำยังไง เอา เก้า
โอ้ยไม่กัน
ทำดีๆตั้งใจแล้วครับ
เอาก้าวไว้ในใจชูขึ้นมาเจ็ดนิ้ว
อ่า ไหนขอดูเจ็ดนิ้วหน่อย
เฮ้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อืม
อุ้ยอันนี้เอ้ยอืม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 
อ่า เก้าบวกเจ็ดนับทำยังไงครับ
ฮะ
เก้าบวกเจ็ดทำยังไง
เก้าแล้วก็สิบสิบ
ดังๆหน่อยไม่ได้ยินเลยครับ
เก้า เก้าแล้วก็สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบห้า
ตอบว่า
สิบหก
ชัวร์หรือเปล่า
ชัว
คำตอบอยู่ที่ไหน
เยี่ยม
เดี๋ยวมาหมาค่อยตรวจโอเคไหม ให้ภูทำก่อนนะ
โอเค
อืม อ่า ไหนบอกวิธีทำของข้อต่อไปหน่อยครับ ให้ทำอะไรก่อน
นับนิ้ว
ให้นับก่อนว่ามีกี่ กี่ มีกี่ลูก ใช่เปล่า
ใช่หนึ่ง
ดังนิดนึง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ทำยังไงต่อ
แปดเก้าเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบสี่
สิบสี่ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรครับ
วัวที
หืม
วัวที
โอเค อันนี้คุณครูให้ทำอะไรต่อครับ
สา
หืม
ม สี่ ห้า หก
ให้เขียนเลขเฉยๆใช่ไหมครับ
เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง
เขียนสวยๆนะตั้งใจ
สิบ สาม
เว้นระยะดีๆ จะได้เขียนพอ
สิบ สี่
เลขสี่วันหลังเขียน เขียนให้ใหญ่กว่านี้นิดนึงนะโอเคไหม
เอ๊ะทำไมอ่ะ
ก็สวยแต่ว่า สามเหลี่ยมที่เป็นช่องมันเล็กไปนิดนึง อ่ะ ข้อต่อไปเลขอะไร พูดด้วย
สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ
ยี่สิบภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไร
Twenty
หืม
Twenty one
โอเค อ่า ใบงานต่อมา อ้าว Write the name of the farm animal คราวนี้คุณจะรู้ไหมเนี่ย ดูคำศัพท์ก่อน คำแรกอะไร อ่านก่อน ครูครับ เมื่อกี้มาม่าบอกว่าให้อ่านคำศัพท์ก่อนใช่ไหม
ผู้อ่านเป็นอยู่แล้ว
อย่างนั้นเดี๋ยวมาม่าให้มาตรวจทีเดียวนะ โอเคไหม
โอเค
อ่ะบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
โอเค อ้าว อ่านคำศัพท์คำนี้ก่อน อ่านว่าอะไรครับ
บัว
ไม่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  C O
C O
เอานิ้วชี้เลยครับ
C O W ขาว
แปลว่า
บัว
แม่วัว
แม่วัว
ครับ แปลว่าวัวด้วย
เมื่อกี้พูด
แปลว่าแม่วัวด้วย
พูดแอบบอกว่าบัว
ก็ถูกครับ อ้าว คำต่อมา
แกะ
อ่านสะกดก่อน S อะไร
F S E E P แกะ
Sheep
ชี
แปลว่า
แกะแกะแกะ
ครับ
มีแกะสามตัว
คำต่อมา
ม้า
อ่าสะกดก่อน
อ้อยเมื่อกี้ครูบอกว่าอ้อยเออม้า
สะกดเลยครับ
เออตัวอะไรอ่ะ
H
H O R C E horse
สะกดใหม่ครับ
ทำไม
สะกดผิดครับ
S O R C E horse
ไม่ใช่ตัว C นะครับ ไหนเขียนตัวนี้อ่านว่าอะไรนะ ตัวนี้
ตัว S
อ่ะ แล้วเมื่อกี้อันนี้อ่านว่าอะไร
ตัว C
โอเค ไม่เป็นไรอ่านใหม่ได้ เห็นไหม ถ้าภูอยู่กับหมาหมาภูฟังก่อน
โอเค
ถ้าภูอ่านผิดหมาหมายังสอนอ่านใหม่ได้ ถูกไหมครับ แต่ถ้าภูไม่ทบทวนอีกครั้งหนึ่งภูจะจำคำคำผิด เข้าใจไหม
ก็ได้
สะกดอีกรอบหนึ่งครับ ภูจะได้จำได้
S O R เออเอามาดีกว่า
อันนี้อะไรตัวนี้
S
ครับ อืม
เออตัวอะไร
จำไม่ได้เหรอ
จำไม่ได้โอ้ยกินด้วยตัว S O O S E horse
อืม
ม้า
แปลว่าม้าใช่ไหมครับ
ใช่
ขออีกรอบหนึ่งได้ไหมครับ จะได้จำได้จะได้จำเก่งขึ้น โอเค
S H O R S
ครับ
E horse ม้า
ถูกต้องครับ เก่งมาก คำสุดท้ายครับ
S
ตัว G ตัว G แหละ
O
ข้ามมา
R
คำนี้เลยครับ
S E horse ม้า
โอเค ขอบคุณมากครับ พูดทำท่องให้อีกรอบหนึ่งใช่ไหมอ่ะ คำต่อไป คำสุดท้าย
S.